มื้อนี้พาทีมงานมาสับหน่อไม้ไปแกง หน่อไม้ปลูกไว้ปีกายนี่ครับ ปีนี้มันก็มีหน่อให้ได้แกงแล้ว นี่บ่ โอ้หน่อแบบใหญ่เลย
มันน้อย
เดี๋ยวดูดูดู โอ้แดดมันคือซองสิเนาะบัดนี้เห็นมาแล้วเนี่ย เดี๋ยว ปาดหน่อบักใหญ่ตัวนี้ ดูเสียมซอเอา ฟันแล้ว
โอเค มันมาเสียม มันกำลังขึ้นบ่ว่า ไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวถึงหน่อหน่อยว่า
บ่ได้
มันมาซับทางพี่ งัดทางพี่
ถึงแล้ว ตาม โอ้ย
โอ้ย
เสียมที่บ้า โอ้ย
อ่อน
ถึงนอนแล้ว
ยัดไว้แล้วก็ดันเข้าไป
โอ้ย
มีดฟันจั่วเลยนะ เสียมมันบ่คม เสียมขุดขี้เลยเสียมแบบนี้ เดี๋ยวพ่อแกงมาเลย สองนอหนึ่ง
นอน้อยมันแตก
นี่น้องไผ่ไม่ไผ่อย่างไผ่
กิมซุง
กิมซุง มันกิมจูนะ ไปเบิ่งกอไม้อีกวัน กอนี้มีปะ โอ้สองนอ ฟันนรดแม่ โอ้ ฟันกล่องคนซะละ ทางไหน ฟันทางไหน เป็นตับว่าถนัด
เอา
นอนนี่เอาปะ
มันยาวอ่ะ
มันให้มันยาวก่อน
อืม นี่สองเนาะ
สามนอกับพ่อแกงเนาะ
สองโลนั่น
คุณไปเบิ่งไม้ไผ่กัน
ขนมปัง ตายเนี่ย
เอานี่ก็มีนอหนึ่งเฮ้ย
ฮะ
นี่ก็มีนอหนึ่ง
นอนไงวะ
เกือบบ่พ่อใหญ่ปานใด
มันไหน
นี่
ฮะ
นี่ คำนอว่าหันล่ะแต่ว่ามันขึ้นมาจากใต้ดิน เฝ้าเอาถอมันต้นน้อยอยู่ต้นนี้
นะ ต้องเอาใต้ดินต้องเอาเสียมสัวอีกนอหนึ่งกำลังสิ กดที่ทอง
มันขุดกินได้แล้วมันนี่เยอะขันเฮาปล่อยไว้มันสิลำใหญ่เนาะ ลำใหญ่ลำสูง ต้องมาย้ายกล้วยหอมมันนี่ออก บ่งามอยู่
ไปกับแม่ไหมน่ะ
กล้วยหอมอยู่แถวนี้มัน
ตรงนู้นอีกทีนอแม่ก่อนไผ่หวาน
เฮ้ยพี่นอนหนึ่งแมง พี่นอนหนึ่ง นอนนี่เอาได้เลยเนี่ย โอ้ นอนใหญ่เติบ นอใหญ่เติบ เนี่ยก่อน
ตัวหมาอุ้มมันนะ
ไปละ
เจ้า ขนมปัง
แถวแรงแล้วครับเนี่ยสองบาน
ขนมปังไปไหนล่ะ ขนมปัง มานี่ลูก
กิมจูดิ
กิมซุง
กิมซุง กิมจูเนี่ยมัน
ฝรั่ง
ฝรั่ง เขาเพราะงี้เนี่ยเราเขียนกิมจูอีเลยที่เขาทายไว้ ขนมปัง ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมตามหลังมา
ไม่ไปไกลอย่าขวางพานกลับไปเดี๋ยวเขาไปเอาขึ้น
ไปเอาไหน
ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยไผ่หวาน
ไป ไปเบิ่งไป
มันนอน
นี่ไผ่หวานบ่ นี่ปลูกรุ่นเดียวกันนะเนาะปลูกปีเดียวกัน
พร้อมกันนั่นแหละ เขานึกว่าไผ่หวานแบบนอที่ว่าเขามาปลูกมัน
เป็นบ่เป็นไผ่ก็ยังปะนางที่เฮาตัดลำมัน
ที่ว่าเขามาแต่อันสุพรรณนะ
นี่มันก็เป็นบางร่มให้หมู่ได้แล้ว เป็นไม้พี่เลี้ยงได้แล้ว
ข้าวเฮาที่หลังเนี่ยคือบ่งาม
นี่บ่มี
ไม่ตัด
เนี่ยสอยมันออกได้นี่ โง่เนี่ยเออ เออมะพร้าวสวมหัวละห้างนี่ ให้ผู้ใดมาย่างนี่ให้หมาบ่ ฮะ ผู้ใดมาหักหน่อไม้ลงนี่
ไว้ผู้ใดมาตัด ยอดไผ่ของว่าสิถาม
เอ้ย เนี่ย
ไผ่เนี่ย
บ่ฮู้คือกัน
ว่าผู้ใดมาตัดเด้อ
ไอ้ขี้ดื้อให้มันทัก
มันบอกว่า
ขี้ดื้อเนี่ย
ที่ว่าเขามาหักเอา
เขามาหักเอาตัวเนี่ย
เนี่ยคอนี่ เขาหักคอนี่
หาหลักอยู่หลักกินเป็นแต่คนนี้
นั่นไผ่หวานเนาะถ่วมเลยนั่น
เนี่ยท่วมหัวแล้วแบบบาข้าวไหม
นี่นอหนึ่ง นี่นอหนึ่งเอาวะ
โอ้ยปล่อยมันใหญ่ก็มันกอหน่อยอยู่
ถ้าเขามาลักกิน เนี่ยอันนี้เนี่ย
เพราะว่ามันใหญ่มันติดอยู่น่ะมันใหญ่อยู่ นั่นน่ะมันมีนอขึ้นมาหลายเนี่ยโอ้ยยังได้ฝาดมันอยู่
ปาดออกมา โอ้นี่นออยู่
นี่นอแสดงว่ามัน
เอาเปียงมาคุ้ม
มันตั้งโตได้แล้วมันตั้งโตได้แล้ว
เออข้าวมันคือบ่ติด